ครับ เดี๋ยวเรามาสอนเซตค่า Su-30 กันนะครับ Su-30 ลำนี้ครับ นี่เราจะเซตค่า servo ค่า aileron นะครับ เราเข้าไปที่รูปประแจนี่นะครับ กดเข้าไป นี่เราก็เจอตัวแรกเรากด reverse ก่อนกันเลยครับ reverse นี่เรา reverse ช่องหนึ่งนะครับ กดเลื่อนลงมาตึ๊บครับ กด reverse เฉพาะช่องหนึ่งช่องเดียวช่องอื่นช่างมันให้ไปอยู่บนนี้นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนค่า aileron ก่อนนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจาก100ให้เป็นของผมจะตั้งไว้ประมาณที่55นะครับ ค่าเริ่มต้นครั้งแรกของลูกค้านะครับ ตัวนี้จะหน่วง servo นะครับ เราจะตั้งไว้-30ครับ แล้วก็ที่ช่อง2นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่85นะครับ up down ครับ แล้วก็บันทึก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคำว่า mix นี่นะครับ จาก off นะครับ off นี่เปลี่ยนให้เป็น on นะครับ1กับ2นี่เปลี่ยนเลข1ให้เป็น2ครับ แล้วก็บันทึก แล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้ครับ เข้าไปแล้วก็ off นี่ให้เปลี่ยนเป็น on นะครับ ครับ แล้วก็บันทึก ครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าชุด servo ของ Su นะครับ เราจะเลี้ยว ถ้าเราโยก stick ไปทางซ้าย ถ้าเราโยกไปซ้าย ซ้ายยก ขวายกนะครับ up down อย่างนี้ทำงานถูกต้องนะครับ ซ้ายขวา up down ทำงานถูกต้องนะครับ นี้เครื่องบินจะบินได้นะครับ ใช้เป็นระบบ mix นะครับตัวนี้ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ทำให้ลมดันออกจากหลังนะครับ อันนี้มอเตอร์ดันนะครับ โอเคครับ นี่ก็ปกตินะครับ ค่าของ servo ระบบ mix ของ Su-30 นะครับ